เพื่อนๆ เช้าวันพฤหัสบดีที่ 25 นะครับ กุมภาพันธ์นะครับ 2021 นะครับ วันนี้นะเราก็จะตามไปนะครับ แกะรอยนะครับ 2 เหรียญนะครับที่นะครับตอนนี้นะครับเป็นที่น่าจับตามองและหลายท่านก็นะครับทั้งแฟนคลับทั้งนักเรียนของผมนะครับ ก็เกิดข้อสงสัยครับ <laughs> ตั้งข้อสังเกตกันว่าตกลง Bitcoin และ Ethereum จะไปอย่างไรต่อนะวันนี้ก็เลยจะเอานะครับ 2 ตัวนี้มาเป็นประเด็นหลัก ก็คือวันนี้เดี๋ยวช่วงแรกเนี่ยเราจะเข้าไปวิเคราะห์นะครับ ดูนะครับปรากฏการณ์ในเหรียญ Ethereum นะครับว่าราคานะครับขึ้นลงอย่างไร แล้วมีแนวโน้มและทิศทางจะไปทางไหนต่อนะครับ ส่วนข้างหลังเหมือนเดิมครับเราจะไปดูนะครับวิเคราะห์ราคานะครับ Bitcoin นะครับตัวพ่อนะครับว่าวันนี้ตลาดจะไปในทิศทางใดนะครับ อย่าพลาดชมคลิปให้จบครับ ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับและก็คอมเมนต์นะครับมาแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับและก็กดกระดิ่งด้านขวามือนะครับเพื่อเพื่อนๆทุกท่านนะจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีและก็ Bitcoin นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของ Fundamental นะครับปัจจัยพื้นฐาน และก็ในด้านของ Technical Analysis นะครับโอเค วันนี้นะครับช่วงแรกเราจะเข้าไปแกะรอยนะครับไปดูนะครับปรากฏการณ์ราคาขึ้นลงนะครับของ Ethereum นะครับหลายคนครับสงสัยครับว่ายังไงเนี่ย Ethereum จะไปต่อไหวไหมนะครับ แล้วนะครับวันสองวันนี้หรือสัปดาห์นี้จะสละเรือทิ้งดีไหมหรือ จะอย่างไรต่อไปนะครับวันนี้มาดูกันเลยผมมาจะสรุปแล้วก็วิเคราะห์ให้นะครับภาพรวมแล้วก็แนวโน้มนะครับที่ทุกคนนะครับจะต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้ผมประกาศในห้องเรียนสำหรับนักเรียนรุ่น 1 รุ่น 2 ผมไปแล้วนะช่วงนี้เป็นช่วงเก็บมือครับบอกได้คำเดียวครับ เก็บมืออย่างเดียวนะครับ ช่วงนี้ออกอาวุธไม่ได้เลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ไม่สามารถออกอาวุธกันได้นะครับ ไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับ เรามาดูใน time frame นะครับ W1 ก่อนนะครับ time frame W1 เนี่ยยังถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีไหมดีนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรายังอยู่นะครับ Ethereum นะครับ ดีขอโทษครับ Ethereum ย่อตัวลงไปเนี่ยไปแตะแนวรับใหญ่นะครับของผมนะครับแนวรับใหญ่ใน Day 1 นะ นั่นคือราคา 1,481 เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใน Day 1 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญมากๆนะครับใน Time Frame Day 1 นะครับ แล้วนะก็เชื่อมโยงกับนะครับ weekly นะครับ weekly chart นะครับ นั่นหมายความว่าปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าจะโดนทิ้งตัวลงมานะครับ ค่อนข้างรุนแรงเลยสัปดาห์แดงเดือดนะครับ แต่ครับก็ยังมีสัญญาณที่ดีซ่อนอยู่นั่นก็คือว่ายังถ้าสามารถยืนได้ในจุดนี้นะครับ ในแนวรับนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้เช่นกันครับ เพราะว่าอะไรครับ ตรงนี้ถ้าดูใน time frame W1 นะครับ ยังอยู่ใน parabolic run อันนี้เป็นข่าวดีนะครับ ยังถือว่าเป็นข่าวดีอยู่นะครับ เพราะว่ายังเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ คือใน time frame W1 นะอย่าสับสนนะครับเราต้องแยก time frame ด้วยนะใน time frame W1 เนี่ยยังอยู่ parabolic run นะครับยังไม่แตกนะ parabolic run ยังไม่พังนะครับโอเคนะครับอ่ะคราวนี้เราไปดู นะครับในด้านของ time frame day 1อ่ะเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้นะครับก็เรียกว่า ทำท่าเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีเห็นไหมครับหลายคนคันมือนะผมรู้นักเรียน <laughs> ของผมเนี่ยมือรุ่นหนึ่งรุ่นสองหลายท่านก็มีแบบ คุยกันนะส่งสัญญาณกันว่าวันเข้าได้ยังหลายคนก็สงสัยอยากจะเข้าหลายคนก็คันมือผมก็บอกอย่านะครับหยุดเก็บมือนะเพราะว่ามันมีแนวต้านที่สำคัญเห็นไหมครับแนวต้าน1703จริงหรือไม่เห็นไหมครับผมแจ้งนักเรียนไปแล้วเมื่อคืนเห็นไหมครับขึ้นไปทำสุดนะไปชนแล้วก็โดนทุบกลับชัดเจนไหมครับนั่นคือ1703นะครับนั่นก็คือเป็นแนวต้านที่จะต้องฝ่าขึ้นไปให้ได้ปัจจุบันยังไปไม่ได้มันใกล้เคียงกับราคาเฉลี่ย21วันใน time frame day 1เห็นไหมครับใกล้เส้นนะครับ EMA 21 ของเรานะครับเพราะนั้นเด้งขึ้นไปแต่ไม่ผ่านครับนะครับไม่ผ่านนะครับเพราะนั้นตรงนี้ ก็น่าจับตามองและต้องระมัดระวังเพราะว่าตรงอะไรครับเห็นไหมครับ เมื่อคืนผมบอกเพื่อนๆรุ่น1รุ่น2ไปแล้วนะ ตอนนี้เรายังอยู่ใน time frame ใน pattern ของ triangle นะผมวิเคราะห์ว่าน่าจะ forming triangle เห็นไหมผมตีเส้นให้ตีให้ดูเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับให้จับตามองนะครับฐานสำคัญนะครับ นั่นก็คือราคา 1481 เพื่อนๆจดไปเลยนะครับ1481 นี่คือเลเวล3ของเราเนาะนี่คือเลเวล3เรานักเรียนรุ่น1รุ่น2ทราบดีนะเลเวล3ใน time frame day 1 เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบได้คำเดียวสั้นๆชัดๆย้ำต้องรับให้อยู่โอเคนะเพื่อนๆนะครับต้องรับให้อยู่ถ้ารับไม่อยู่เนี่ยก็ตัวใครตัวเผือกนะครับ <laughs> ครับบอกได้เลยเพราะว่าการที่ถ้าตรงนี้Ethereum รับไม่อยู่นะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็คือนะครับโมเมนตัมนะครับ uptrend เนี่ยมันจะค่อยๆถูกบ่อนทำลาย นะครับยังไม่ confirm 100% นะถ้าทะลุไปถ้าวันนี้แดงแล้วลงมา test อีกไหมได้อาจจะ test ออกมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ลงมาจิ้มแต่ต้องดันกลับขึ้นไปนะลงมา test อีกครั้งได้ไหมได้แต่ต้องดันกลับขึ้นไปอย่างไรก็ตามต้องดันกลับขึ้นไปนะครับถ้าไม่ดันกลับขึ้นไปเนี่ยแท่งเทียนวันนี้นะครับทะลุ1481ไปสัญญาณไม่ดีสัญญาณเฟส2จะเข้ามาเยือน <laughs> เฟส2คือ reversal นะครับก็คือสัญญาณที่จะบอกเราจะกลับตัวนะครับโมเมนตัมจะกลับตัวเพราะนั้นนักเรียนรุ่น1รุ่น2ก็ทราบดีเฟส2นะครับเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเราไม่อยากเข้านะครับเราอยู่เฟส1ดีอยู่แล้วตอนนี้เราอยู่เฟส1เลเวล3นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เพื่อนจับตามองสังเกตนะครับตรงนี้นะใครมีออเดอร์ที่เข้าไปช้อนแล้วอ่ะเมื่อตั้งแต่วันแดงเดือดนะครับเข้าไปแล้วก็หยุดก็พอนะผมบอกได้เลยส่วนตัวผมอะ <laughs> พอช้อนได้ราคาดีแล้วสวยแล้วราคาเลเวล3มันถือว่าสวยแหละแต่ต้องหยุดพอไม่ซื้อเพิ่มต้องดูตลาดก่อนจนกว่ามันจะ confirm ตลาดมันจะทำเสร็จนะครับว่ามันจะ try แบบ forming triangle forming pattern W หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ head and shoulder นะครับมีหลาย indicator หลายตัวที่เขาอาจจะฟอร์มขึ้นมาเพราะนั้นปัจจุบันนะผมมองว่าน่าจะ form triangle แล้วน่าจะวิ่ง sideway ขึ้นลงอยู่เนี้ยไม่เกิน 1872นะฮะวันนี้อาจจะเห็นขึ้นเป็น test อีกรอบนึงถ้าผ่าน 1703 ขึ้นไปได้เนี่ยก็ต้องไปเจอ 1801 อีกก็เป็นต้านอีกนะครับและต้านสำคัญคือ 1872 นะครับตราบใดที่ไม่ผ่าน 1872 นะครับ ผมไม่ประกาศซื้อแน่นอนครับผมจะไม่บอกเพื่อนนะครับเพราะนี้แจ้งนักเรียนรุ่น 1 รุ่น 2 ไปเลยนะเมื่อคืนนี้นะเพราะฉะนั้น ดูในกรอบนี้ครับผมเชื่อว่าเราจะวิ่ง sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับในกรอบ 1481 ก็คือเลเวล3จนถึงแนวต้านสำคัญนั่นก็คือ 1872 หรือมองให้ดีนะครับเห็นไหมครับหรือมันคือราคาเฉลี่ยนะครับเส้น EMA 9 ของเรานั่นเองนั่นคือเลเวล1สั้นๆง่ายๆครับมันอาจมีโอกาสที่วิ่งอยู่ในกรอบเลเวล1กับเลเวล3เนี่ยหลายวันนะครับผมวิเคราะห์แบบนี้นะส่วนตัวแล้วผมมองแบบนี้น่าจะ sideway นะครับอยู่นี้อาจจะ forming triangle pattern แล้ววิ่งอยู่ในกรอบนี้หลายวันนะครับก็คือกรอบเลเวล1ที่แนวต้าน 1872 แล้วก็แนวรับล่างสุดแนวรับสำคัญเลเวล3นั่นก็คือ 1481 นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านต้องวิเคราะห์ทุกท่านต้องบริหารจัดการความเสี่ยงเอาเองนะครับส่วนตัวนะผมจะแนะนำนักเรียนของผมว่าเก็บมือไม่ซื้อรอสัญญาณจากผมรอดูพฤติกรรมตลาดรอเขาให้เขาทำให้เสร็จก่อนจะ sideway จะนู่นนี่นั่นจะ forming pattern อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ตอนนี้เข้าไปก็ติดก็ไปดองไว้อย่างนั้นคือคุณเอาเงินไปกองไว้อย่างนั้นนะคุณเอาเงินไปจมไว้ตรงนั้นนะครับถามว่าตรงนี้คุณซื้อได้ไหมราคาดีได้ราคาถูกถ้าใครยังไม่มีนะถ้าใครเปิดพอร์ตมาพอร์ตว่างเนี่ยเข้าได้นะ มันก็มีความเสี่ยงถามไหมก็มีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องบริหารจัดการความเสี่ยงกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเคลียร์แล้วนะไม่ต้องมองไปว่า 2,000 นะไอ้ข้างบนน่ะแนวต้านnew time high 2,039 นะณช่วงเวลานี้ยังไม่ต้องคิดถึงมันโอเคไหมดูแค่กรอบนี้ให้รอดก่อนโอเคไหมครับดูให้ในกรอบนี้นะครับเลเวล1ถึงเลเวล3สู้กันไหวไหมเอาอยู่ไหมเลเวล3นะครับให้ดูแค่ตรงนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยผมวิเคราะห์เนี่ย 80% ครับ 80% มันจะอยู่ประมาณนี้ยกเว้นแต่เกิดอะไรขึ้นที่มันรุนแรงมีใครมาช้อนซื้อมีใครมากว้านซื้อหรือเกิด ทางกลต.หรือทางสหรัฐอเมริกามีประกาศข่าวใหญ่อะไรมาอาจจะโดดเทงพวบลงไปก็คือถ้าทะลุ 1481 เนี่ยผมก็ต้องประกาศเพื่อนๆว่าต้องเตรียมตัวต้องทำอะไรสักอย่างนะครับอาจจะต้องมีสละเรือกันบ้างนะเพราะว่าโมเมนตัมมันจะไม่ดีนะครับโมเมนตัมมันจะเป็นเข้าเฟส2เนี่ยมันอันตรายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งเพื่อนๆครับจับตาดูที่เลเวลนี้เลเวล3แนวรับนี้ครับ1481 สั้นๆง่ายๆต้องรับให้อยู่ถ้ารับอยู่นะครับไม่ลงต่อก็มีสิทธิ์ไปต่อโอเคนะครับอ่ะโอเค อ่ะคราวนี้เรามาดู Bitcoin กัน Bitcoin ก็ไม่ต่างกันนะครับอ๋อ Bitcoin ต่างกันนิดนึงครับ Bitcoin จะมีส่วนคล้ายนะแต่ให้ตั้งข้อสังเกตนี้ Bitcoin เราดีอย่างหนึ่งทำไมรู้ครับ Bitcoin เรานะครับยังลงไปไม่ถึงเลเวล3เห็นไหมเลเวล3คืออะไรครับ 40,917 เหรียญนะครับยังไปไม่ถึงนะเราตอนนี้เราประคองอยู่นะครับอยู่ที่เส้น EMA 21 นะใครหลายคนที่เรียนกับผมมันก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเส้นของผมเส้น EMA น่ะมี เรียกว่ามี ศักยภาพนะครับและมี ความแม่นยำในการบอกจุดเนี่ยค่อนข้างชัดเลยคุณดูเลยครับชัดไหมครับตอนนี้มายืนกองอยู่ที่เส้นผมอะเส้น EMA 21 ของผมอะเห็นไหมครับราคา 48,107 เหรียญนะครับเมื่อวานก็ขึ้นตัวดีดตัวขึ้นไปนะแต่ไม่ผ่าน 50807 เห็นไหมครับตรงนี้ก็เป็นต้าเล็กๆนะครับเป็นต้าเล็กๆซึ่งถามว่าแปลกใจไหมไม่แปลกนะครับเพราะว่าต้องสู้อันนี้แต่สัญญาณดีไหมสัญญาณก็ไม่ดีนะเพราะอะไรครับเพราะเป็นแท่งเทียนเดี๋ยวครับดูเนื้อเทียนน้อยมากนะครับสีเขียวโดนกดต่ำลงมาเพราะนั้นผมมองตรงนี้ครับอย่าประมาทนะครับเพราะนั้นผมอะบอกประกาศเพื่อนๆเลยนะครับนักเรียนรุ่น1 2ผมอะไปตั้งช้อนรอนะครับไปตั้งช้อนรอนะครับที่ราคา 40917 นั่นคือเลเวล3นั่นเป็นเฮือกสุดท้ายของ Bitcoin ของเราหมายความว่าเหมือนครับมันก็จะคล้ายๆกับ Ethereum แต่ Ethereum เขาไปก่อนละเขาลงไปแล้วแต่ Bitcoin ยังไม่ลง นะครับหมายความว่าเราจะช้อนได้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้น 40917 ก็ต้องเอาให้อยู่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น Bitcoin เนี่ยยังมีเรียกเป็นต่อ Ethereum อยู่นะครับเลเวลหนึ่งนะครับจากจุดนี้ถามว่าไปต่อได้ไหมได้นะครับจากจุดนี้ Bitcoin นะครับถ้าวิ่ง sideway นะครับหรือว่า forming triangle แต่ผมยังไม่เห็นนะผมยังไม่กล้าตี forming triangle เพราะผมกังวลว่ามีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้ถ้าวัน2วันนี้นะครับกดตัวลงมาต่ำกว่า 48107 เนี่ยดูวันนี้นะครับถ้าวันนี้กดตัวต่ำลงมาเนี่ยนะครับแล้ว rebound ไม่ผ่าน 48107 เนี่ยน่ากลัวน่ากลัวมันจะลงไปเลเวล3นะครับลงไป test อีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ลงไปย่อไปหาแนวรับตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นราคาค่าเฉลี่ย50 วันล่าสุดใน time frame day 1นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เพื่อนๆจับตาตรงนี้เช่นกันครับว่าตรงนี้นะครับเป็นการวัดใจนะครับวัดใจในเลเวล2ผมก็คือ 48107 นะครับราคาเฉลี่ยนะครับ21 วันล่าสุด กับราคาเฉลี่ย 50 วันล่าสุดนั่นคือ 40917 นะครับ นั่นก็คือนะครับสิ่งที่ต้องจับตามองนะครับเพราะฉะนั้นใครมีราคานี้แล้วพอก่อนหยุดก่อนรอดูเขาก่อนว่าเขาจะไงต่อนะครับรอดูกลไกตลาดอยู่ครับแล้วเมื่อเช้าผม ติดตามข่าวมานะครับก็ ไมเคิลเซเลอร์นะครับแล้ว ไมโครสเตจีน่ะเขาได้ budget มาแล้วนะประมาณ1 billion US dollar นะ1 billion US dollar พร้อมเข้าซื้อนะพร้อมเข้าซื้อแต่ไม่รู้ว่าซื้อตอนไหนแล้วเราไม่รู้ถูกต้องไหมเขาพร้อมที่จะเข้าซื้อเราไม่รู้ว่าเขาจะปั่นแบบรอให้มันร่วงลงไปที่เลเวล3 40,900 หรือเปล่าแล้วช้อนซื้อนะครับแล้วก็มีอีกกระแสหนึ่งที่ผมได้ยินมาแต่ผมยังไม่ได้รายละเอียดแต่ว่าเป็นรู้สึกว่าเป็นบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งนะครับทางด้านดูไบนะครับซื้อประมาณน่าจะจำตัวเลขไม่ผิดประมาณ 4.5 หรือ 4.8 billion นะครับตั้งใจจะซื้อนะหมายถึงเขาประกาศออกมาแล้วว่าจะซื้อ Bitcoin แต่นะครับยังไม่มี announcement ว่าซื้อตอนไหนซื้อราคาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีเรียกมี2วาฬยักษ์2ตัวนี้ที่ผมเห็นนะปัจจุบันนะ2วาฬยักษ์ใหญ่นะที่จะเข้ามาซื้อ นะครับจะเข้ามาช้อนซื้อหรือซื้ออยู่ตรงที่ราคาตรงนี้นะครับซึ่งเรายังไม่สามารถยืนยันได้เราต้องติดตามกระแสเราต้องติดตาม announcement หรือประกาศอย่างเป็นทางการของทั้ง Michael Saylor แล้วก็ บริษัททางดูไบเดี๋ยวผมขอไปหารายละเอียดเพิ่มเติมนะถ้าพรุ่งนี้ผมได้ข้อมูลมาผมจะมาอัปเดตว่า บริษัทนั้นนะครับเป็นบริษัทชื่ออะไรนะครับจากดูไบนะครับแล้วก็คือเขาทำอะไรเกี่ยวกับ ทางด้านเทคโนโลยีบล็อกเชนทำไมเขาซื้อเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวต้องมาหารายละเอียดนะเพราะนั้นผมได้แค่ ได้ข่าวมาแต่ว่ายังไม่มีเวลาไปแกะนะไปแกะไปย่อยเพราะนั้นก็เลยยังไม่มีรายละเอียดชัดเจนมากนะครับโอเคเพราะนั้นให้เพื่อนๆจับตามองวันนี้จับที่ตรงนี้เลยนะครับ 48107 เอาอยู่ไหมนะครับ Bitcoin นะถ้าเอาอยู่ก็อาจจะเด้งต่อขึ้นไปสู้นะครับแนวต้านถัดไปนะครับนั่นก็คือ 50807 นะครับสำคัญมากนะครับแล้วผมมองไปถึงมันก็จะมีอีกนะครับ 52208 นะครับซึ่งเป็น จุดใกล้เคียงกับ 1 trillion นะครับ market cap แล้วก็เป็นจุดเส้น EMA 9 ราคาค่าเฉลี่ยนะครับ 9 วันล่าสุด เพราะฉะนั้นตรงนี้ตรง Bitcoin ค่อนข้างจะเรียกว่าอาจจะต้องเหนื่อยอยู่หลายวันนะครับต้องสู้อยู่หลายวันนิดนึงนะเพราะว่าตรงนี้ต้องพิสูจน์ครับเพราะว่าเนี่ย กราฟอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยสวยนะเพราะว่าแท่งเทียนสีเขียวของวันเมื่อวานนี้นะวันนี้ที่ออสเตรเลียยังไม่ปิดนะมันน้อยไปนะครับเนื้อเทียนมันน้อยไปมันโดนกดลงมาเนี่ยซึ่งตรงเนี้ย สัญญาณนะในส่วนตัวจากประสบการณ์ผมนะครับสัญญาณที่มันจะกดตัวลงต่อเนี่ยมีเหมือนกันนะครับที่มันจะลงไปเลเวล3มันค่อนข้างนะค่อนข้างมีโอกาสเลยทีเดียวเพราะนั้นต้องมาดูแท่งเทียนวันนี้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องมาดูแท่งเทียนวันนี้ต้องมาดูราคาเปิดราคาปิดวันนี้อีก1วันนะครับเพราะนั้นผมประกาศเหมือนเดิมนักเรียนรุ่น1รุ่น2เก็บมืออีก1วันเก็บมืออย่างเดียวใครยังไม่มีนะครับใครออเดอร์ว่างใครพอร์ตว่าง อยากจะเข้าซื้อตรงนี้ก็ซื้อได้นะครับต้องไม่ต้องเยอะนะครับซื้อประมาณ 10% 20% ซื้อได้นะครับเพราะนั้น ใครที่มีแล้วเนี่ยผมแนะนำครับเก็บมือนะครับเก็บมือไว้เลยนะครับหรือไปตั้งรอที่เลเวล3อย่างเดียวเท่านั้นโอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากครับที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใครอยากนะครับให้ผมนะครับวิเคราะห์อะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ผมจะจัดคิวให้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะเพื่อนๆกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้านขวามือเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็นในด้านของ Fundamental ปัจจัยพื้นฐานและก็ในด้านของ Technical Analyze วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่เช้าวันศุกร์สวัสดีครับ